สวัสดีค่ะ ดิฉันชลาทิพย์นิรนาลำพงศ์ชื่อเล่นชื่อยูค่ะ ปัจจุบันทำธุรกิจเสื้อผ้าแฟชั่นออนไลน์นำเข้าค่ะ
สวัสดีค่ะ สลินทิพย์โยชิดะค่ะ หรือว่าชื่อเล่นบีนะคะ ปัจจุบันนะคะ ผลิตเสื้อผ้าเด็กเล็กส่งออกค่ะ
ก็ที่มาเรียนที่นี่ก็เรียนหลักสูตรแฟชั่นดีไซน์แล้วก็แพทเทิร์นแล้วก็การตัดเย็บค่ะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับพวกการออกแบบเสื้อผ้าให้เข้ากับยุคสมัย แล้วมีการวิเคราะห์รูปแบบของเสื้อผ้า เพื่อให้เหมาะกับ กลุ่ม target และตลาดในปัจจุบัน ส่วนอีกหลักสูตรหนึ่งจะเป็นหลักสูตร แพทเทิร์น เป็นการสร้างแบบเพื่อให้ได้มาตรฐาน ของรูปแบบเสื้อผ้าสำเร็จรูปที่ขายอยู่ทุกวันนี้นะคะ แล้วหลักสูตรสุดท้ายก็จะเป็นหลักสูตรการตัดเย็บ ก็จะเรียนเกี่ยวกับพวกเทคนิคต่างๆในการตัดเย็บ เพื่อที่จะให้ออกมาได้เป็นเสื้อผ้าที่สมบูรณ์ที่สุดค่ะ
ค่ะ หลักสูตรที่เรียนอยู่ตอนนี้นะคะ จะมีตั้งแต่เริ่มต้นการออกแบบเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นแพทเทิร์น แพทเทิร์นเสื้อ แพทเทิร์นกางเกง แพทเทิร์นเดรส แล้วก็จะเป็นขั้นตอนการเย็บ จากเย็บผ้า จากลา จากพง วิธีการเย็บทำยังไงค่ะ ใช่ค่ะ ปกติทำเป็นเสื้อผ้าเด็ก ตอนนี้ที่มาเรียนแล้วเนี่ยคิดว่าจะทำเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นด้วยอะค่ะ ให้ครบ
ที่มาเรียนธุรกิจแฟชั่นที่นี่นะคะ ก็เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบธุรกิจของตัวเอง ก็จากที่ต้องนำเข้าเสื้อผ้าแฟชั่นมาก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นในลักษณะของการดีไซน์ออกแบบ แล้วก็ตัดเย็บให้เหมาะกับ คนที่จะสวมใส่หรือกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มเป้าหมายนะคะ
ประทับใจนะคะ อาจารย์ผู้สอนที่นี่ทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะ อาจารย์ที่สอนออกแบบหรืออาจารย์ที่จะสอนแพทเทิร์นนะคะ สามารถให้คำตอบ ถ้าเราสงสัยเราไม่เข้าใจอะไรกลับมาถามได้ตลอดเลยนะคะ
แล้วสิ่งที่เรียนมาเนี่ยก็ยังสามารถนำไปใช้ได้จริง ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบหรือว่าสร้างแบบแพทเทิร์นออกมา แล้วก็ต่อต่อเนื่องถึงการตัดเย็บด้วยเนี่ยก็เวลาเราเริ่มขณะที่เรียนไปด้วยเนี่ยก็คือถ้ามีข้อสงสัยในการที่จะเริ่มทำขึ้นมาเป็นตัวอย่างเป็น sample จริงๆเนี่ยก็สามารถมาปรึกษาครูได้ ครูก็สามารถที่จะแบบว่าช่วยที่จะ แนะนำตรงไหนถูกตรงไหนผิดแล้วก็แก้ไขแล้วก็ทำให้มันได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
แล้วก็เพื่อนๆที่โรงเรียนน่ารักกันทุกคนเลย หลากหลายอาชีพที่มาเนี่ยสามารถที่จะมาแชร์ความรู้กัน ได้หลากหลายนะคะ แล้วก็ ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเกี่ยวกับสถานที่แหล่งซื้อแหล่งผลิต ให้เราได้รู้มากขึ้นยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะก็ สิ่งที่จะฝากไว้นะคะคือธุรกิจแฟชั่นเนี่ยตอนนี้ทำได้ไม่ยากค่ะก็ถ้ายังไงเนี่ยอยากจะเริ่มก็เริ่มได้เลยค่ะถ้ามีปัญหาหรือว่าต้องการที่จะสอบถาม อะไรก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่โรงเรียนได้เลยค่ะ
ทางสถาบันยินดีให้คำแนะนำนะคะ รับรองได้เลยว่ามาเรียนที่เนี่ยท่านจะได้ประโยชน์ ได้รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้ หรือว่ารู้มาแล้วเนี่ย มันถูกต้องจริงๆไหมนะคะ ได้รู้เกี่ยวกับการออกแบบที่ถูกต้องยังไง ทำแพทเทิร์น แพทเทิร์นจะต้องสวยเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง การเย็บขั้นตอนการตัดเย็บที่ถูกต้องทำออกมาแล้วงานมันจะผิดพลาดน้อยนะคะ ลองโทรเข้ามาได้ค่ะ เพื่อนๆที่เนี่ยน่ารักทุกท่านนะคะ แล้วก็อาจารย์ที่เนี่ยสอนดีมากๆเลยค่ะ
อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากเรียนรู้เรื่องการออกแบบเสื้อผ้าแฟชั่นและการสร้างแบรนด์ สอบถามมาที่นี่ค่ะ ศูนย์อบรมแพทเทิร์นอุตสาหกรรมแพทเทิร์น ไอที แล้วคุณจะได้คำตอบอย่างดิฉัน